ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการการุญเวชอำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี นางสิริมากิรัตยาคม นักบริหาร 14 ประจำผู้อำนวยการการท่าเรือแห่งประเทศไทย ปฏิบัติงานที่ท่าเรือแหลมฉบัง มอบเงินสนับสนุนการจัดงานปีใหม่ เพื่อจัดซื้อของขวัญ จัดอาหารเลี้ยงผู้พิการ และจัดซื้อข้าวสารให้กับสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการการุญเวชบางละมุง เป็นเงินจำนวน 130,000 บาท โดยมีนางสาวสุภัตรามณีจักร หัวหน้าฝ่ายพัฒนาสังคมบ้านการุญเวชและคณะทำงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคมสำหรับผู้พิการร่วมมอบเงินในการสนับสนุนครั้งนี้ สำหรับสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการการุญเวชเป็นหน่วยงานในสังกัดกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งจะรับสงเคราะห์บุคคลพิการหญิงตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไป ที่ไม่มีโรคติดต่อร้ายแรง ไม่มีญาติ หรือผู้ใดให้ความอุปการะเลี้ยงดู ไม่มีที่อยู่อาศัย โดยสถานคุ้มครองจะนำมาฟื้นฟู และพัฒนาศักยภาพให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยสถานคุ้มครองบ้านการุญเวชแห่งนี้ มีที่พักรวม 11 อาคาร และมีเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงดูแลทุกอาคาร โดยสถานคุ้มครองบ้านการุญเวชแห่งนี้ มีที่พักรวม 11 อาคาร และมีเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงดูแลทุกอาคารตลอด 24 ชั่วโมง ปัจจุบันส่วนมากจะเป็นผู้พิการทางด้านสติปัญญาและผู้สูงอายุ มีจำนวนผู้พิการที่พักอาศัย และอยู่ในความดูแลทั้งสิ้น 380 คน
วันนี้นะคะทางท่าเรือแหลมฉบังได้มามอบของขวัญปีใหม่ให้กับสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการการุญเวช ซึ่งทางสถานสงเคราะห์คนพิการเนี่ยได้ขอสนับสนุน การจัดงานปีใหม่ไปที่ท่าเรือแหลมฉบังในทุกๆปีนะคะ ทางผู้บริหารก็มีน้ำใจมอบให้กับทางคนพิการในทุกๆปีเช่นกันในปีนี้คนพิการที่อยู่ในสถานสงเคราะห์มีทั้งหมด 400 คนรวมทั้งเจ้าหน้าที่อีก 50 คนเราก็ได้มอบเป็นทั้งของที่จะเป็นขนมที่จะแจกให้กับผู้พิการทุกท่านนะคะรวมถึง เครื่องอุปโภคบริโภคที่จะต้องใช้ใน สถานสงเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารน้ำมันนะคะ และยังมี น้ำใจเล็กๆน้อยๆเป็นของขวัญพิเศษให้กับน้องๆ ก็จะเป็น รางวัลพิเศษก็จะเป็นเงินใส่ซองให้นะคะ แล้วอีกในส่วนหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของน้ำยาที่ใช้ทำความสะอาดที่เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็จะเป็นแพมเพิร์ส ซึ่งในทุกๆปีเราก็จะได้มีกิจกรรมแบบนี้มาร่วมให้กับทางสถานสงเคราะห์ค่ะแต่ในปีนี้อาจจะเป็นกิจกรรมที่คงไม่ได้จัดในเรื่องของความรื่นเริงมากนักนะคะเราก็จะมีแค่เป็นแจกของขวัญมีกิจกรรมทานอาหารร่วมกันซึ่งในช่วงบ่ายก็จะเป็นการ จัดซุ้มอาหารที่จะมาสนับสนุนเพิ่มเป็นซุ้มอาหารทะเลซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มประมงบ้านบางละมุงและกลุ่มประมงที่อยู่รอบท่าเรือแหลมฉบังนะคะในการจัดซุ้มอาหารในปีนี้ค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า เรากับสถานสงเคราะห์คนพิการจะมีความร่วมมือที่ดีๆแบบนี้ให้กับผู้พิการ ตลอดไปนะคะท่าเรือแหลมฉบังพร้อมที่จะสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และผู้พิการสถานสงเคราะห์คนพิการการุญเวชตลอดไปค่ะ
วันนี้เราจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ให้กับคนพิการที่อยู่ในการอุปการะของเราในวันนี้ค่ะ ก็กิจกรรมที่เราจัดเนี่ยจะมีทั้งเรื่องของการแลกให้ของขวัญนะคะ แล้วก็มีซุ้มอาหารที่จะจัดให้คนพิการด้วยค่ะ ซึ่งของขวัญในปีนี้เนี่ยเราก็ได้รับการอุปการะนะคะ จากท่าเรือแหลมฉบังค่ะที่ได้มามอบของขวัญนะคะ เป็นขนมสิ่งของเครื่องใช้ให้กับคนพิการของเราในปีนี้ค่ะ ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนนะคะ บ้านการุญเวชกล่าวขอบคุณนะคะท่าเรือแหลมฉบังค่ะที่ได้ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้การอุปการะของขวัญของรางวัลในปีนี้ให้กับคนพิการของเราค่ะ ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะ ตอนนี้สถานการณ์นะคะของเรามีคนพิการอยู่ในการอุปการะค่ะทั้งหมด 380 คนนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคนพิการที่มีความพิการทางด้านสติปัญญาเป็นส่วนใหญ่นะคะ อายุเนี่ยจะอยู่ประมาณ 40-50 ปีค่ะ แล้วก็มีผู้สูงอายุที่อายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยประมาณเกือบ 70 คนนะคะ ส่วนหลักๆเนี่ยก็จะเป็นคนพิการที่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้บ้างอะค่ะ แต่ว่า ไม่สามารถ ทำอะไรได้แบบ 100% นะคะ จะต้องมีพี่เลี้ยงคอยดูแลอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะต้องเป็นการอยู่ภายใต้การดูแลของพี่เลี้ยงเราค่ะ สิ่งของเครื่องใช้ที่เราต้องการในปัจจุบันนี้นะคะ ที่ขาดแคลนเลยเนี่ยหลักๆ ก็คือเป็นผ้าอ้อมผู้ใหญ่ค่ะ อย่างที่บอกว่าของเราเนี่ยจะเป็นคนพิการนะคะ ส่วนใหญ่จะช่วยเหลือตัวเองได้น้อยค่ะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการขับถ่ายอะไรเงี้ยจะต้องใช้ผ้าอ้อมผู้ใหญ่เป็นหลักนะคะ ในการดูแลเขาค่ะ อีกอันนึงก็คือเรื่องของน้ำยาฆ่าเชื้อเดตตออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเป็นการรักษาความสะอาดให้กับเขาอะค่ะ ส่วนนี้ก็จะใช้แบบหลักๆเลยอะค่ะ